สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูขนมปังโอวัลตินทูโทนครับสูตรนี้เนื้อขนมปังมีความเหนียวนุ่มนะครับแล้วก็มีความหวานหอมกลมกล่อมของโอวัลตินแล้วก็มีช็อกโกแลตชิพให้เคี้ยวเพิ่มความอร่อยด้วยนะครับเป็นเมนูขนมปังง่ายๆที่ทำเองที่บ้านได้เลยนะครับสูตรนี้ทานเปล่าๆก็อร่อยหรือจะทานกับชากาแฟนมสดก็ได้หมดเลยนะครับรับรองว่าใครได้ทานจะต้องถูกใจแน่นอนครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นแป้งขนมปัง 350 กรัม นมสดชนิดจืด 200 กรัม น้ำตาลทราย 80 กรัม ไข่ไก่เบอร์ 2 1 ฟอง เนยสดชนิดจืด 40 กรัม เกลือเศษ1/4 ช้อนชา ช็อกโกแลตชิพ 50 กรัม ยีสต์ 1 ช้อนชา ผงโอวัลติน 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำร้อน 1 ช้อนโต๊ะสำหรับผสมผงโอวัลตินนะครับ ข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ daddy ฝากไว้ให้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกเรานำแป้งขนมปังใส่ลงในโถตี ตามด้วยเกลือ น้ำตาลทราย ยีสต์ แล้วก็ไข่ไก่ครับ จากนั้นเราตีด้วยความเร็วต่ำให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็จะทยอยเติมนมสดชนิดจืดลงไปครับ แล้วก็ตีต่อด้วยความเร็วต่ำไปเรื่อยๆจนส่วนผสมเข้ากันจนไม่มีเม็ดแป้งเลยครับ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะเติมเนยสดชนิดจืดลงไปครับ จากนั้นเราตีต่อด้วยความเร็วต่ำประมาณ 1 นาทีให้เนยละลายเข้ากันครับ พอเนยละลายเข้ากันดีแล้วเราเปลี่ยนเป็นความเร็วปานกลางตีต่ออีกประมาณ 15-20 นาทีจนแป้งเหนียวนุ่มแล้วก็ไม่ติดโถเลยครับระหว่างรอเรานำผงโอวัลตินมาผสมกับน้ำร้อนแล้วก็คนให้ละลายเข้ากันพักทิ้งไว้ก่อนครับ พอเราตีแป้งครบ 15-20 นาทีแล้วนะครับ daddy จะนำอ่างสำหรับพักแป้งมาทาด้วยน้ำมันบางๆนะครับเวลาเราพักแป้งเนี่ยตัวแป้งจะได้ไม่ติดกับอ่างครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะแบ่งแป้งออกเป็น3ส่วนนะครับโดย2ส่วนเราจะไปผสมกับน้ำโอวัลตินนะครับอีก1ส่วนเราจะทำเป็นสีขาวปกติธรรมดานะครับ เราก็นำแป้ง2ส่วนเนี่ยมาใส่เครื่องตีนะครับจากนั้นเราก็หยอดน้ำโอวัลตินลงไปครับ เราก็ค่อยๆหยอดแล้วก็ตีไปเรื่อยๆจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันครับ อีก1ส่วนที่เหลือนะครับเราก็ใส่อ่างพักแป้งปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงหรือให้แป้งฟูขึ้นเป็น2เท่าครับ เรากลับมาดูแป้งที่เราผสมโอวัลตินนะครับพอเข้ากันดีแล้วเราก็นำมาใส่อ่างปิดฝาพักแป้งทิ้งไว้1ชั่วโมงหรือให้แป้งฟูขึ้นเป็น2เท่าเหมือนกันเลยครับระหว่างรอ daddy จะนำพิมพ์ขนมปังมาทาด้วยเนยให้ทั่วทั้งตัวพิมพ์แล้วก็ฝาด้วยนะครับวันนี้ daddy ใช้พิมพ์ขนาดกว้าง 10.5 เซนติเมตรยาว 19 เซนติเมตรแล้วก็สูง 11 เซนติเมตรครับ พอเราพักแป้งครบ 1 ชั่วโมงตัวแป้งก็จะฟูขึ้นเต็มอ่างแบบนี้เลยครับ ขั้นตอนต่อไป daddy ก็จะนำมากดไล่อากาศสักเล็กน้อยนะครับ จากนั้นเรานำแป้งที่ผสมโอวัลตินเนี่ยมาแบ่งครึ่งก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำมารีดบนแผ่นซิลิโคนให้มีความหนาเท่าๆกันครับ เราจะรีดให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ให้มีขนาดความกว้างเนี่ยเท่ากับความยาวของพิมพ์นะครับ หรือประมาณ 19 เซนนั่นเองครับ เราก็รีดกลับไปกลับมาให้มีขนาดความหนาเท่าๆกันนะครับ แล้วก็ให้กว้างเท่ากับความยาวของพิมพ์ครับ เสร็จแล้วเราก็นำมาพักทิ้งไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำแป้งที่เป็นสีขาวมารีดเหมือนกันครับ เราก็กดนวดไล่อากาศสักเล็กน้อยนะครับ จากนั้นเราก็นำมารีดให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ รีดกลับไปกลับมาให้มีขนาดความหนาเท่าๆกันนะครับ พอเรารีดจนได้ขนาดที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็จะนำมาวางซ้อนกับแป้งที่เป็นสีโอวัลตินครับ จากนั้นเราก็จัดทรงให้สวยงามนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำแป้งโอวัลตินอีกก้อนหนึ่งมารีดให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนกันครับ รีดกลับไปกลับมาให้มีขนาดเท่ากันเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำมาวางซ้อนทับอีกชั้นหนึ่งครับ เราก็จะได้แป้งขนมปังสีน้ำตาลสลับกับสีขาวแบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการให้มีหลายๆชั้นนะครับ เราก็ตัดแบ่งแป้งเป็นก้อนเล็กๆ แล้วก็รีดเป็นแผ่นบางๆ วางซ้อนๆกันหลายๆชั้นก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็รีดทับอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้แป้งเนี่ยมันติดกันแน่นขึ้นครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำช็อกโกแลตชิพเนี่ยมาโรยให้ทั่วแผ่นขนมปังเลยครับ ใส่มากใส่น้อยนี่แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ จากนั้นเราก็ม้วนแป้งให้เป็นก้อนกลมๆครับ ม้วนขึ้นไปให้เป็นแท่งยาวๆแบบนี้นะครับ สุดท้ายเราก็จีบแป้งให้แน่น แล้วก็ปิดหัวปิดท้ายให้แน่นครับ จัดทรงให้สวยงาม แล้วก็นำไปวางใส่ในพิมพ์ได้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็กดใส่พิมพ์ให้แน่นขึ้นนะครับ จากนั้นเราจะพักแป้งให้แป้งเนี่ยมันฟูขึ้นมาจนเกือบเต็มพิมพ์เลยครับ daddy ใช้เวลาพักแป้งทั้งหมดประมาณ 40 นาทีครับ พอเราพักแป้งครบ 40 นาทีตัวแป้งก็จะฟูขึ้นมาจนเกือบเต็มพิมพ์แบบนี้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำฝามาปิดเตรียมอบได้เลยครับ ตัวฝาเพื่อนๆอย่าลืมทาเนยด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาอบเสร็จแล้วตัวขนมปังจะติดได้ครับ ขั้นตอนต่อไป daddy จะอบที่อุณหภูมิ 160 องศา เปิดไฟบนล่างเปิดพัดลมใช้เวลาอบประมาณ 30 นาทีครับ ก่อนที่เราจะอบขนมเราจะต้องวอร์มเตาไว้ก่อนอย่างน้อยประมาณ 10 นาทีนะครับ พอเราวอร์มเตาครบ 10 นาทีเราก็นำเข้าเตาอบได้เลยครับ daddy จะอบถ่านตรงกลางนะครับ จะได้โดนไฟบนกับไฟล่างเท่าๆกันครับ พอเราอบครบ 30 นาทีขนมปังของเราก็สุกเรียบร้อยครับ ก่อนจะนำขนมปังออกเราก็เคาะพิมพ์สัก 2-3 ครั้งนะครับ ตัวขนมปังจะได้หลุดจากพิมพ์ได้ง่ายๆครับ เสร็จแล้วเราก็นำขนมปังมาวางผึ่งให้มันเย็นสักนิดหนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็นำมาตัดเป็นแผ่นได้เลยครับ นี่นะครับ ตัวด้านในก็จะมีช็อกโกแลตชิพฉ่ำๆอยู่ด้านในแบบนี้เลยนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูขนมปังโอวัลตินทูโทนครับ สูตรนี้ตัวแป้งขนมปังนุ่มฟูอร่อยมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีสีทูโทนสวยงามนะครับ มีความหอมกลมกล่อมของโอวัลติน แล้วก็มีช็อกโกแลตชิพฉ่ำๆแทรกอยู่ด้านในด้วยนะครับ สูตรนี้ทำง่ายมากๆนะครับ เพื่อนๆสามารถทำทานเองได้ที่บ้านได้เลยนะครับ ทานเปล่าๆก็อร่อยหรือจะทานกับชากาแฟนมสดตอนเช้าๆก็เข้ากันมากๆเลยครับ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ลูกๆชอบทานมากๆ แล้วก็วางไม่ลงเลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ Daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ